ก็ไอ้อ้วนมันเปิดร้านได้ไง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ขยับมาด้านหน้านิดนึงค่ะ
ชื่อบุญ บุญนาคค่ะ
ชื่อบุญนาคครับ
บุญนาคว่ามาเลย
ค่ะ ก็มี มีแท้งเด็ก 1
ปัญหาชีวิตคือ
ค่ะ มีแท้งเด็ก 1 คน แล้วทีนี้ก็ช่วงนี้ก็ ก็มีอุปสรรคในการเงินการงานน่ะค่ะ
การงานการเงิน
การงานการเงินติดขัด
การเงินการงานติดขัด
ติดขัด คนยืมเงินไปแล้วไม่คืน
ใช่ค่ะ
สุขภาพโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
สุขภาพโอเค มีเรื่องแท้งหนึ่งคนท่านเทวดายังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ยังอยู่ท่านเอ๋ย เด็กแท้งหนึ่งคนเลยนั่นแหละหนะ อยู่ด้วยตลอดเวลา
ส่งผลด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าวอยากให้ไปเกิดหรือเปล่าเธอ
อยากให้ไปเกิดค่ะหลวงพ่อ
อยากให้วิญญาณเด็กไปเกิดเลย
ค่ะ
อยากให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ค่ะ
บวชให้เด็กกันนั่นแหละหนะ แค่สิบห้าวันนั่นแหละครับ
สิบห้าวันโอเคเปล่า
โอเคไหม
โอเคค่ะ
สิบห้าโอเค โอเคเมื่อไหร่
เริ่มเมื่อไหร่
ก็ไม่ ไม่ ไม่เกินเดือนหนึ่งอะค่ะ จะมา ค่ะ
เดือนไหนเดือนนี้เดือนหน้า
ไม่ต้องระบุ
ภายใน ไม่เกินอีก 30 วันน่ะค่ะ
สามสิบวันก็กลางเดือนหน้า
ค่ะ ไม่เกินนี้อะค่ะ น่าจะมาอาจจะมาก่อนก็ได้ค่ะ
ประมาณกลางเดือนหน้า แล้วถ้าไวอาจจะก่อนครับ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเป็นว่ากรกฎาคมแน่นอน
สิบห้ากรกฎาคมแล้วกันนะ
อ้าว
อาจจะมาก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ?
ก็อาอามาก่อนได้ครับ แต่คร่าวๆไว้ก่อนสิบห้า
ค่ะคร่าว ๆ ไว้ก่อน
เด็กชื่ออะไรต้องการกินอะไร ต้องการของอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่ทราบเลยค่ะ
รู้ไหม ไม่ทราบครับ
ไม่สามารถรู้ได้
เด็กชายครับ
ผู้ชายหนึ่งคนชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอหลวงตา
ใช่
ชื่อธินกรครับ
ชื่อทินกรค่ะ
ทินกร
นะ
ครับผม
ทินกร กินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
บอกมา
อยากกินผัดเต้าหู้อะหลวงตา
ผัดเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้
ผัดเต้าหู้ เป็นเป็นน้ำเปล่า
คะ
ผัดเป็นน้ำเปล่า
ผัดเต้าหู้
ไปซื้อเอาแล้วกัน ผัดเต้าหู้
ใช่ผัดเต้าหู้ที่เป็นอาหารเจนะหลวง
อาหารเจอะครับ
อ่า ผัดเต้าหู้อะไรอีก
แล้วก็กินเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด
ปลาต้องโกทอด
ปลาตั้งโกทอดค่ะ
จิ้มกับนมข้น
แล้วก็นมข้นค่ะ
อ้าว น้ำหนมเซเว่น น้ำนี้ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับหลวงตา
เอาอะไร
หลวงตาหนูอยากใส่ชุดจีนอ่ะ
ยีน
ชุดจีนค่ะ
จีน
จีน
ชุดจีนของเด็กผู้ชาย
ได้
โอ้โฮ
อ่าชุดจีน ตามนี้ห้าขวบเจ็ดขวบ
ครับ
อ่า โอเค ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปล่อยปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวครับ
หมอสิบหลายสิบ สังฆทานหนึ่งชุด
ได้หลวงตาเนี่ยหนูจะบอกหลวงตานะ ที่มันมีเต้าหู้ทอดอ่ะ ก็จะมีข้าวโพดทอดด้วยเผือกทอดด้วย
อ๋อ
ทอดด้วย
เคยกินไหมแม่
เอามาให้หมด
รู้อยู่ใช่ไหม
ซื้อเผื่อมาให้หมด
อาหารเจเขาชอบอาหารเจ
อยากกินหมด
รู้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ เผือกทอดเหรอ
มันจะมีพวก
อันที่มันเป็น
ข้าวโพด
อ่า
เออ
เผือกมันอะไรเงี้ยเต้าหู้
ที่เป็นร้านขายของ
อ๋อที่ทอด
แล้ว
ทอดอะค่ะแม่
ที่เขาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นน่ะ
อ๋อ
เรียบร้อย
คล้ายๆเฟรนช์ฟรายอะนะอัน
มันจะเป็นเฟรนช์ฟรายได้ยังไงนะหลวง
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายหมายความว่าก็เป็นตัวอื่นทอดเป็น
ที่เป็นของทอดใช่
มันทอดแล้ว
ของทอด
ค่ะใช่ใช่
อ่า
เข้าใจ
ใช่
แต่หนูไม่กินเฟรนช์ฟราย
อืม ค่ะเข้าใจค่ะ
เนี่ยเป็นไฟ
ไม่เอา
เฟรนช์ฟรายมันฝรั่งแต่อันนี้เป็นเผือกเป็นอะไรมาทอด
แนวจีน ถูกต้องแล้ว
อาหารเจอ่ะมันมีอยู่ขายอยู่เขามีอยู่
โอเค
อ๋อ
แต่อย่าลืมเต้าหู้ด้วยนะ
น้องมูไม่
อ่าเต้า
โอ้อะ
ลืม อ่าไม่ลืม
ผัดต้องโขด้วย
อ่า ปลาท่องโกทอดบวกแล้ว นมข้น
แนวจีนจีนตามนี้
เต้าหู้ทอด เอาง่ายอาหารเจ
หนูอยากกินแบบนั้นหนูชอบหลวงตา
เออดีแล้ว
โห
แล้วก็เอาเต้าหู้ไปผัดอ่ะ
ผัดใส่
ถั่วงอกเหรอ
ด้วยอะไรเต้าหู้ไม่ใช่ถั่วงอกมันเชยไป
ถั่วงอก เอ่อเขาเดี๋ยวนะกุ้ยช่ายขาว
มันผัดไปว่า ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยหลวงตาหนูเห็นหนูอยากกินอ่ะเขาฉาบพาใช้แม้มะม่วงหิมพานต์
อ๋อ
อ๋อที่เป็นผัดเหมือนนั้น
เขาเรียกว่าสามกษัตริย์
อ๋อ ผัดสามกษัตริย์
สามก็
ใช่เขาเรียกสามกษัตริย์มีเต้าหู้ด้วย
โอเค
ไม่เข้าใจใช่ไหมแม่
ผัดเต้าหู้ทอด
หัวใหญ่แล้วมีพริกหยวกใหญ่
จำได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนอะไร
เอ
เขียน
อ่ะเขียนให้เขาไปเลย
อ
เต้าหู้ทอด
ต้องต้องเขียน
ผัด
เอาพริกลูก
นะจำไม่ได้เลย
ผัดสามกษัตริย์แล้วก็พวกเผือกอะไรเงี้ย
ใหญ่ๆหั่นใส่ไป
ประดับประดาให้สวยงาม
อ๋อเผือกทอดกับอะไรนะเมื่อกี้
เต้า
อันมีเผือกทอดข้าวโพดทอด
หู้
โอเคโอเคจัดไปตาม
อะที่อยู่ในร้าน
เต้าหู้สามกษัตริย์นะ
นี้
แล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อข้าว แล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่ง
ข้าวถ้วยหนึ่งอ่าเออ
โอ้โหลาวลาวนี่กินอาหารจีนเลยนะลูก
ข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งตามนี้
แล้วเราไม่อยากพัฒนาตัวเองมั่งเหรอ
เออ
ไม่ไม่ใจเย็น
นี่
เออ
เออ
เขาจะไปอินเตอร์ไงแม่เข้าใจไหม
เออ
พูดง่าย เด็กสมัยใหม่
ทานไอ้เผือกทอดด้วย
ได้หลวงตา
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตาฟังก่อนนะไม่แต่ชื่อหนูยังชื่อนี่เลยนะธินกรอ่ะ
อืม
ทินกรใช่อ่า
อ่าชื่อเพราะนะเนี่ย
เรียบร้อย
ลูกชายนะ
อ่าไป
ไปก่อนนะครับหลวงตา
จ้าไล่ต่อไล่ต่อไป